คุณคิดว่าความรักแท้จะทดสอบได้จริงหรือ เศรษฐีหนุ่มปลอมตัวเป็นคนจน เพื่อดูใจว่าที่ลูกสะใภ้ของเขา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้หัวใจเขาสลาย คุณอยากรู้หรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ เศรษฐีปลอมตัวเป็นคนจน เก็บของเก่าเพื่อลองใจว่าที่ลูกสะใภ้ แต่ความจริงกลับทำให้เขาหัวใจสลาย ลมเย็นพัดผ่านตรอกแคบ กลิ่นเหล็กเก่าคละคลุ้งในอากาศ เสียงล้อรถเข็นครูดพื้นซีเมนต์ดังแผ่ว ชายชราก้มหน้า สวมเสื้อยืดซีดจาง ผิวเต็มไปด้วยฝุ่น ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นเศรษฐีที่มีอาณาจักรธุรกิจขนาดใหญ่ เขาหายใจลึก รับรู้กลิ่นสนิมที่ติดปลายจมูก หัวใจเต้นช้า แต่ความหวังยังอยู่ วันนี้ ว่าที่ลูกสะใภ้จะมาบ้าน เธอไม่เคยเห็นเขาในสภาพเช่นนี้ เขาตั้งใจจะดูท่าทีของเธอ เมื่อเธอเดินเข้ามา รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นอย่างมั่นใจ กลิ่นหอมจากน้ำหอมราคาแพงลอยแตะปลายจมูกของเขา ตัดกับกลิ่นฝุ่นบนเสื้อของเขาอย่างรุนแรง สายตาเธอหยุดที่เขา คิ้วของเธอกระตุก ริมฝีปากของเธอเม้มแน่น ความรังเกียจสั่นไหวเพียงชั่วเสี้ยววินาที เขารู้สึกเหมือนลมหายใจสะดุด ผิวที่เปื้อนฝุ่นเริ่มรู้สึกเย็นวูบ เสียงหัวใจของเขาดังก้องในหู เธอขยับถอยหลัง ปลายรองเท้ากระทบชิ้นโลหะจนเกิดเสียงดัง เธอสบตาเขา แต่แววตานั้นแข็งและเย็น เขารู้สึกเหมือนโลกค่อยๆหรี่แสง กลิ่นสนิมรอบตัวเข้มขึ้น อากาศอัดแน่นในอกจนแทบหายใจไม่ออก มือของเธอเอื้อมไปจับแขนคู่มั่น เสียงกระซิบของเธอเบา แต่คมชัดเหมือนมีดที่กรีดผ่านอากาศ และในวินาทีนั้น เขารู้ว่า เขารู้ว่าแววตาที่เห็น ไม่ใช่ความกังวล ไม่ใช่ความสงสาร แต่เป็นความอับอายที่เธอพยายามซ่อนอย่างร้อนรน เสียงลมหายใจของเขาสั่น ดังก้องในหูเหมือนคลื่นกระแทกฝั่ง ปลายนิ้วเริ่มชา เหมือนความจริงค่อยๆกัดกินหัวใจ เธอหันไปมองเขาอีกครั้ง สายตานั้นเต็มด้วยความดูแคลน เหมือนมองก้อนขยะที่ถูกลมพัดมาเกาะเท้า เขาขยับริมฝีปาก พยายามพูดบางอย่าง แต่ลำคอแห้งผาก เสียงไม่ออกแม้เพียงคำเดียว คู่มั่นของเธอทำสีหน้าไม่สบายใจ แต่เธอบีบแขนเขาแน่น เหมือนบังคับให้เขานิ่ง ไม่ให้ช่วยเหลือชายแก่ตรงหน้า ลมหายใจของเศรษฐีผู้ปลอมตัวหนักขึ้น ไอกรุ่นของสนิมและฝุ่นทำให้ตาแสบ ภาพตรงหน้าสั่นไหวทีละน้อย เธอก้มหน้าเข้าใกล้คู่มั่น กระซิบด้วยน้ำเสียงที่คิดว่าเขาไม่ได้ยิน แต่ทุกคำชัดเจนราวกับฟาดลงกลางใจเขา คำเหล่านั้นตีเข้าหูของเขา เหมือนประตูเหล็กปิดลงอย่างแรง และในเสี้ยววินาทีนั้น เขารู้ว่าโลกที่เขาวางใจ เริ่มพังทลายลงทีละชั้น เขายืนนิ่ง หัวใจหนักราวกับโดนถ่วงด้วยก้อนหินเย็น เธอเหลือบมองเขาอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ แล้วทันใดนั้น เสียงประตูบ้านด้านในดังขึ้น ทำให้ทุกคนหันไปมอง แต่สิ่งที่เขาเห็น กลับทำให้เลือดในกายเย็นวาบยิ่งกว่าเดิม เสียงกระซิบของเธอไหลเข้าหูเขา ชัดเจนในความเงียบของลานเก็บของเก่า คำพูดนั้นเย็นจนเหมือนน้ำแข็งแตะกระดูก เธอบอกให้คู่มั่นรีบพาเธอออกไป บอกว่าเธอไม่อยากเข้าใกล้คนสกปรกเช่นนี้ น้ำเสียงของเธอแข็ง ไร้ความลังเล หัวใจของเขากระตุก เหมือนมีมือมองไม่เห็นบีบมันจนแน่น ลมหายใจของเขาขาดห้วง กลิ่นฝุ่นรอบตัวเปลี่ยนเป็นกลิ่นขมของความผิดหวัง เขาเงยหน้าช้า มองเธอผ่านแสงแดดที่สะท้อนจากเศษโลหะ เปลวแสงทำให้ดวงตาเขาร้อนเผา แต่ความปวดในอกกลับร้อนยิ่งกว่า คู่มั่นของเธอพยายามปลอบ เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย แต่เธอสะบัดแขน ท่าทางไม่ยอมแม้แต่น้อย เขาได้ยินเสียงรองเท้าเธอเหยียบพื้นอย่างแรง แต่ละก้าวเต็มไปด้วยความดูแคลน เสียงนั้นดังสะท้อนในลานโล่ง เหมือนประกาศบางอย่างที่แทงใจเขา ชายชราขยับมือ แต่ปลายนิ้วสั่นเกินจะมั่นคง ผิวฝ่ามือสัมผัสเหล็กเย็น เย็นจนเหมือนกลืนความรู้สึกทั้งหมดลงไปในนั้น เขาพยายามฝืนยิ้ม แต่ริมฝีปากกลับสั่น รสชาติขมแผ่ขึ้นจากลำคอ เหมือนความจริงที่เขาไม่อยากกลืนลงไป และในขณะที่เขายังคงนั่งอยู่ท่ามกลางกองของเก่า ลมแรงหนึ่งพัดผ่าน พัดเอากลิ่นสนิม กลิ่นเหงื่อ กลิ่นความเงียบ รวมเป็นหนึ่งเดียว เสียงตอบสนองจากในใจของเขาค่อยๆชัด ชัดขึ้นทุกวินาที จนเขารู้สึกถึงบางอย่างกำลังพลิกกลับภายในอกของเขา เสียงกระซิบของเธอยังคงลอยอยู่ในอากาศ เหมือนเข็มเล็กที่ทิ่มลึกลงกลางอกของเขา เธอบอกให้คู่มั่นพาเธอไปที่อื่น ห่างจากชายชราที่เธอเรียกว่าเกะกะ คำพูดนั้นสะท้อนในหัวของเขา ชัดเจนจนเหมือนผนังทั้งห้องสะท้อนกลับมาพร้อมกัน เขาเงยหน้า เห็นใบหน้าของเธอไร้ความลังเล รอยยิ้มที่เคยอ่อนหวาน เปลี่ยนเป็นความเย่อหยิ่งแข็งกร้าว เหมือนใบมีดที่ไม่มีทางอ่อนให้ใคร เขารู้สึกถึงความชื้นที่ขอบตา แต่ลมที่พัดผ่านตรอกพยายามซ่อนมันไว้ ฝุ่นผงปลิวมาติดแก้ม ทำให้เขาแสบผิว เหมือนตอกย้ำให้รู้ว่าความจริงกำลังบาดใจ คู่หมั้นของเธอหันมา สีหน้าลังเล เขาอึดอัด เหมือนยืนอยู่กลางเขื่อนที่กำลังจะแตก สองแรงกดทับใจเขาอย่างหนัก เขาพยายามยิ้ม แต่ริมฝีปากสั่น เหมือนกล้ามเนื้อไม่ยอมทำงาน เสียงในคอกลายเป็นแห้งขรุกระ เหมือนเขากลืนเศษโลหะก่อนพูด เขาบอกว่าเขาแค่เก็บของเก่า ว่าเขาไม่เป็นอันตราย ว่าเขาเพียงต้องการช่วยหยิบของให้ แต่สายตาของเธอยังคงเย็นชา เย็นจนเหมือนมีน้ำแข็งกดทับหน้าอกของเขา ลมแรงพัดพลาสติกปลิวกระทบขาเขา เสียงกระพือดังสั้น เหมือนสัญญาณเตือนบางอย่างจากโลกภายนอก แต่เขากลับรู้สึกโดดเดี่ยว เหมือนยืนอยู่บนพื้นห้องที่ปราศจากเสียงคน เธอหันไปบอกคู่หมั้นอีกครั้ง น้ำเสียงแข็งกว่าเดิม ตั้งคำถามว่าทำไมต้องพูดกับคนสกปรกเช่นนี้ คำพูดนั้นกระแทกหัวใจของเขา แรงกว่าเสียงล้อรถเข็นที่กระทบพื้น เขายืนนิ่ง สัมผัสถึงไออุ่นที่เคยอยู่ในอกค่อยๆหายไป เหมือนมีมือมืดบีบหัวใจช้าและแน่น จนเสียงรอบตัวเริ่มเบาลง และในวินาทีถัดมา เขาเห็นบางอย่างในสีหน้าของคู่หมั้น บางอย่างที่ทำให้เลือดในร่างเขาเย็นวาบ เขารู้ว่า หัวใจของเขากำลังถูกบีบช้า เหมือนมือที่มองไม่เห็นกำลังบังคับให้เขารับความจริง เสียงลมหายใจของเขาติดขัด คอแห้ง ลมในห้องเหมือนหนักขึ้นทุกวินาที เธอหันมามองเขาอีกครั้ง ดวงตาแสดงความไม่พอใจชัดเจน สายตานั้นเย็นจนทำให้สันหลังของเขาชา เขายกมือขึ้นเล็กน้อย หวังเพียงคำทักทาย หวังเพียงให้เธอยิ้ม แม้เพียงน้อยนิด แต่เธอกลับเบือนหน้า ราวกับไม่อยากให้สายตาตัวเองสัมผัสภาพตรงหน้า เขารู้สึกเหมือนถูกดันให้ถอยหลัง หัวใจสั่นด้วยความเจ็บ กลิ่นสนิมรอบตัวเข้าท่วมในจมูก เหมือนย้ำเตือนว่าเขาอยู่ในบทบาทคนจนที่เธอไม่ต้องการแม้จะเข้าใกล้ เธอกระซิบกับคู่หมั้นอีกครั้ง น้ำเสียงต่ำ แต่เต็มด้วยความไม่พอใจที่ฟังได้ชัดเจน เขายืนนิ่ง ราวกับเท้าถูกตรึงยึดไว้บนพื้นซีเมนต์ที่เย็นเฉียบ ลมหอบเข้าปอดทีละน้อย แต่แต่ละลมหายใจทำให้หน้าอกแสบวาบ ในวินาทีนั้น เขาเห็นรอยยิ้มบางบนใบหน้าของคู่หมั้น เป็นรอยยิ้มที่พยายามปลอบเธอ แต่กลับตอกย้ำความจริงให้เขาชัดเจนยิ่งขึ้น เขามองทั้งสองคน กระแสความผิดหวังไหลผ่านร่างของเขา เหมือนสายลมหนาวที่พัดกระแทกโดยไม่ทันตั้งตัว และทันใดนั้น เธอเอ่ยประโยคหนึ่ง ซึ่งทำให้เขารู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าสั่นไหว ในวินาทีนั้น เขารู้ว่า แววตาที่เขาเห็นไม่ใช่แค่อาการตกใจ แต่เป็นการตัดสินที่แทงลึก หัวใจของเขาสั่น เหมือนมีมือมาบีบอย่างแรง ลมหายใจติดขัด เสียงรอบข้างค่อยๆจางไป เธอก็มองเสื้อผ้าที่สกปรกของเขา มุมปากของเธอยกขึ้นเพียงเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่ไร้ความอ่อนโยน เป็นรอยยิ้มที่เปิดเผยความจริงของเธอ เขาเงยหน้า สายตาพยายามค้นหาเมตตาในดวงตาคู่ตรงหน้า แต่พบเพียงเงาแข็งกร้าว เหมือนกำแพงที่ไม่ยอมให้สิ่งใดทะลุผ่าน กลิ่นฝุ่นลอยขึ้นชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เหมือนตอกย้ำความต่างของสองโลก ระหว่างเขาที่กำลังสวมบทคนจน และเธอที่ยืนอยู่ในโลกของความหรูหรา คู่หมั้นของเธอก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความสงสัย แต่ยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เธอหันไปมองเขา สายตานั้นเต็มไปด้วยความร้อนใจ เหมือนกลัวว่าเขาจะรู้ความคิดจริงของเธอ มือของเธอกำแขนของคู่หมั้นนั้นขึ้น น้ำเสียงของเธอสั่นเล็กน้อย แต่ก็ยังพยายามคุมให้เรียบ และคำถัดมาของเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งแตกหักในอก เสียงกระซิบของเธอยังลอยวนในหูเขา เย็น เฉียบ ไร้เยื่อใย หัวใจของเขากระตุก เหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น ลมหายใจขาดห้วงอีกครั้ง เธอเอียงหน้าเข้าใกล้คู่หมั้น ดวงตาเรียวหรี่ลง รอยยิ้มบางที่ริมฝีปากกลับแข็งกระด้าง สายตาเหลือบมองเขาเหมือนมองของไร้ค่า เขายืนตัวแข็ง กลิ่นสนิมรอบตัวเหมือนแรงขึ้นทุกขณะ อากาศเย็นแทรกเข้าลำคอจนขม เสียงถุงโลหะในรถเข็นสั่นกราว มือที่จับคันรถเริ่มสั่น เหงื่อไหลผ่านขมับ แม้ลมจะเย็นจนทำให้เขาขนลุก เธอพูดอีกครั้ง น้ำเสียงเฉียบ ราบเรียบ แต่เต็มไปด้วยความดูถูกที่เธอพยายามซ่อน คำพูดนั้นพุ่งเข้าใส่เขาเหมือนก้อนหิน กระแทกกลางอก จนเขาเผลอก้าวถอยหลัง รองเท้าของเขาเหยียบเศษพลาสติก เสียงแผ่นพลาสติกแตกดังแหลม ทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนที่รอยยิ้มของเธอจะกลับมา พร้อมแววตาที่เย็นลงยิ่งกว่าเดิม คู่หมั้นของเธอหันมามองเขา สีหน้าสับสนชั่วขณะ แต่เธอกลับบีบแขนเขาแน่นขึ้น ราวกับบังคับให้เขาไม่เห็นสิ่งที่เธอแสดงออก ลมหายใจของเขากระตุกอีกครั้ง เสื้อที่ซีดจางของเขาถูกลมโบกจนปลายแขนเสื้อสั่นระริก เสียงหัวใจของเขาเริ่มหนัก เหมือนจะตกลงสู่ความว่างเปล่า เขารู้สึกได้ว่าอากาศรอบตัวชื้นขึ้น กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นเหล็กกำลังหนาแน่น เหมือนทุกอย่างกำลังบีบให้เขาอยู่ในมุมมืดที่หนีไม่ได้ และทันใดนั้น เธอก็พูดประโยคหนึ่ง ประโยคที่ทำให้เขาชะงัก เหมือนเวลาหยุดลงในตรอกแคบนั้น เหมือนโลกทั้งใบหายไปจากสายตา หัวใจของเขาเต้นเพียงครั้งเดียว หนัก ลึก จนเจ็บแทบขาดใจ ก่อนที่เสียงของเธอจะดังชัดขึ้นอีกครั้ง และความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิด ก็ค่อยๆปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา เสียงกระซิบของเธอค่อยๆชัดขึ้น แม้เธอพยายามกดน้ำเสียงให้เบา แต่ทุกคำยังฟังเหมือนหินหนักถล่มลงบนอกเขา ฉันไม่อยากให้คนแบบนี้อยู่ใกล้ น้ำเสียงของเธอมีความรังเกียจแฝงลึก เหมือนต้องการผลักไสทุกสิ่งที่สกปรกออกไปจากสายตา เขายืนนิ่ง ขาเหมือนไม่รับน้ำหนัก โลกหมุนช้า เสียงลมหายใจตัวเองดังชัดเจนเกินไป เขาเห็นสีหน้าอึดอัดของคู่หมั้น เห็นมือที่ลังเลว่าจะปลอบแฟนสาว หรือควรปกป้องพ่อของตัวเองในคราบคนจน กลิ่นน้ำหอมยังลอยอวน แต่ตอนนี้กลับแหลมจนแสบจมูก ตัดกับกลิ่นเหล็กเก่าที่เข้มขึ้นเรื่อยๆจนแทบเคลือบลิ้น หัวใจเขากระตุก เหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย แต่เขาฝืนไม่ให้เสียงใดหลุดออกมา เธอเบือนหน้าไปอีกทาง ยกมือขึ้นป้องจมูก สายตาเหมือนต้องการให้เขาหายไปจากตรงนั้น เขามองเธอ ไม่ใช่มองด้วยความโกรธ แต่ด้วยความเงียบงันที่หนักจนทำให้หัวใจชา อากาศรอบตัวเหมือนหนาวขึ้น แม้แดดจะส่องแรง เหงื่อที่หลังคอของเขาเย็นราวกับน้ำแข็ง คู่มั่นเหลือบมองเขา ในดวงตานั้นมีความสับสน ความกดดัน และความกลัวบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เสียงโลหะในรถเข็นสั่นไหว เหมือนสะท้อนความรู้สึกในใจเขา บางอย่างกำลังแตกร้าวช้าๆ เขาก้มตัวลง หยิบเหล็กชิ้นหนึ่งขึ้นมา สัมผัสเย็นเฉียบทำให้ปลายนิ้วชะงัก เสียงเธอดังขึ้นอีกครั้ง คมกว่าเดิม เย็นกว่าเดิม และเจ็บกว่าเดิม ในวินาทีนั้น เขารู้สึกเหมือนหัวใจถูกฉีกออกเป็นเส้นเล็กๆแต่เขายังต้องยืนอยู่ตรงนั้น เพื่อฟังทุกคำที่กำลังจะตามมา เสียงกระซิบของเธอไหลผ่านเข้าหูเขา ชัดเจนเกินกว่าจะหลบเลี่ยง เหมือนคมกระจกที่บาดลึกลงกลางหัวใจ เธอบอกให้คู่มั่นอย่าให้คนเช่นนี้เข้าใกล้ น้ำเสียงของเธอแผ่ว แต่แฝงแรงกดดันที่ทำให้บรรยากาศรอบตัวสั่น เขากระพริบตาช้า ลมหายใจติดขัด เหมือนอากาศรอบตัวกลายเป็นควันหนา ซึมเข้ามาอุดลำคอ มือที่จับรถเข็นสั่นน้อยนิด สัมผัสเย็นของเหล็กเก่าฝังผ่านฝ่ามือ ราวกับเตือนว่าเขาไม่ได้ฝัน นี่คือความจริงทั้งหมดที่เขาคาดไม่ถึง หญิงสาวยกมือปัดเสื้อของตัวเองเบาๆราวกับกลัวว่าฝุ่นจากเขาจะเปื้อนเธอ สายตาของเธอมองเขา เหมือนเขาเป็นเพียงเศษเหล็กที่ถูกทิ้งข้างถนน หัวใจเขาไหลตก หนักจนเหมือนดิ่งลงเหวลึก ความอุ่นในกลางอกค่อยๆหายไป แทนที่ด้วยช่องว่างมืดมิดที่ขยายกว้าง คู่มั่นของเธอก้าวเข้ามาใกล้เขา สีหน้าลังเล สายตากวาดมองเธอ ก่อนจะมองเขา ความเงียบกดทับทุกอย่าง เสียงลมที่ลอดผ่านซอกตึกกลายเป็นเสียงครวญต่ำ ตอกย้ำความแตกแยกที่เขากำลังมองเห็นอย่างชัดเจน เขายืนนิ่ง ร่างกายเหมือนแช่แข็ง กลิ่นสนิมรุนแรงขึ้นจนแสบจมูก แต่เขากลับไม่ขยับแม้แต่น้อย เขารอ รอคำพูดหนึ่ง รอท่าทีหนึ่ง ที่จะบอกเขาว่าเรื่องนี้อาจไม่เลวร้ายอย่างที่คิด แต่สิ่งที่เขาได้ยินกลับเป็นเสียงของเธออีกครั้ง เสียงนั้นเย็นเฉียบ กดลงบนหัวใจเขาอย่างไร้ความปราณี เสียงกระซิบของเธอยังคงก้องในหัวเขา แม้เธอจะพูดเบาราวกับลมหายใจ แต่ทุกคำชัดเจนจนเหมือนตรึงไว้กลางอากาศ คนแบบนี้ ไม่น่าเข้าบ้านหรอก ประโยคสั้นนั้นพุ่งเข้าที่อกเขา เหมือนหินหนักตกกระแทกลงบนหัวใจ ลมหายใจเขาสะดุด ปลายนิ้วชา ความเย็นจากพื้นซีเมนต์คืบขึ้นมาตามขา เขาไม่กล้าเงยหน้า กลิ่นเหล็กเก่ารอบตัวเหมือนยิ่งแรงขึ้น จนเหมือนล้อมเขาไว้ในกำแพงที่มองไม่เห็น ว่าที่ลูกชายยืนอึ้ง สายตากวาดมองเขา ก่อนจะหันไปมองเจ้าสาวของตน สับสนระหว่างหน้าที่และความรัก เธอเบือนหน้าหนี ยกมือขึ้นปิดจมูก เหมือนกลัวว่ากลิ่นฝุ่นบนเสื้อเขาจะติดตัว ในอกเขา ความหวังที่เคยอุ่น หดตัวจนเล็กลง เหมือนเปลวเทียนที่ใกล้ดับ เขายืดหลังขึ้นเล็กน้อย พยายามกลืนก้อนแข็งในลำคอ มือของเขาสั่นน้อยๆขณะยกถุงของเก่าขึ้นมาชิดตัว เสียงลมพัดผ่านหลังคาสังกะสี ส่งเสียงสั่นคล้ายคร่ำครวญ ยิ่งทำให้ความเงียบระหว่างทุกคนหนักขึ้น และในความเงียบนี้ เขาเริ่มรู้สึกถึงบางอย่าง บางอย่างที่ไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นความจริงที่ค่อยๆเผยตัวขึ้น เขารู้ว่าความตั้งใจของเขา ทุกสิ่งที่ทำเพื่อทดสอบใจเธอ กลับทำให้เขาเปิดเผยความจริงใจในแบบที่เธอไม่ต้องการ หัวใจเหมือนถูกกรีดด้วยมีด ความอบอุ่นที่เคยฝันกลับกลายเป็นความเย็นเยือก สายตาของเธอเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ไม่มีความรักไม่มีความเข้าใจ เขายืนอยู่ท่ามกลางกองของเก่า ฝุ่นและสนิมลอยฟุ้งรอบตัว มือสั่นเล็กน้อย เสียงลมหายใจของเขาก้องเหมือนอยู่คนเดียวในอุโมงค์ และความเงียบที่ตามมาหลังจากคำพูดของเธอ ช่างหนักอึ้งเหมือนน้ำทะเลท่วมทั้งหัวใจ เขาอยากจะพูด อยากอธิบาย แต่ทุกคำพูดติดอยู่ที่ลำคอ รสฝุ่นและโลหะขมขื่นขึ้นมาในปาก แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านหลังคาผุ ส่องลงบนใบหน้าที่เปื้อนฝุ่นของเขา ความจริงที่เขาเก็บซ่อนไว้ กลับทำให้ทุกอย่างแตกสลาย หัวใจเขาแตกละเอียดเหมือนแก้วที่ตกลงพื้น เสียงหัวใจเต้นรัวเป็นจังหวะของความเจ็บปวด และเขารู้ว่าไม่มีการปลอมตัวใดจะเปลี่ยนความจริงของความรู้สึกนี้ได้ เขาหยิบของเก่าขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มือของเขาสั่น และสายตาเธอ ไม่เคยมองเขาแบบเดิมอีกต่อไป เขาก้าวถอยหลังช้าๆ เท้าจมลงกับฝุ่นและเศษโลหะ ทุกเสียงกรอบแกรบใต้เท้าเหมือนสะท้อนความเจ็บปวดในใจ เธอยืนมองเขา สายตาเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ไม่มีรอยยิ้มไม่มีความเห็นใจ เพียงความตัดสินใจที่ชัดเจนและเด็ดขาด ลมพัดแรงขึ้น เอาเศษฝุ่นและกลิ่นสนิมเข้ามาในจมูกของเขาอีกครั้ง ความร้อนจากแสงแดดผสมกับความเย็นของลม ทำให้หัวใจเขาสับสน เหมือนร่างกายและจิตใจแตกแยกออกจากกัน เขาพยายามหายใจลึก แต่ความเจ็บปวดแผ่กระจายไปทั่วอก เหมือนมีใครบีบหัวใจเขาอย่างรุนแรง ทุกความฝันทุกความตั้งใจ พังทลายเป็นเศษซากในพริบตาเดียว เธอก้าวถอยไปอีกนิด เสียงรองเท้าสะท้อนดังในตรอกแคบ เหมือนโลกทั้งโลกกำลังยืนยันความล้มเหลวของเขา เขาหันไปมองกองของเก่า สิ่งที่เคยเก็บอย่างตั้งใจ ตอนนี้ดูไร้ค่าและเย็นชา เหมือนสะท้อนความว่างเปล่าในใจของเขา น้ำตาไหลริน แต่ไม่ได้ทำให้ใจเบาขึ้น กลับทำให้ความจริง ยิ่งเจ็บปวดมากขึ้น เขารู้ว่า ไม่มีบททดสอบใดจะคืนความรักที่เสียไปได้ และความฝันที่เคยหวังไว้ ตอนนี้กลายเป็นเพียงภาพลวงตา ที่ส่องสะท้อนความเศร้าในใจเขาเพียงลำพัง เขาหยุดอยู่ท่ามกลางกองของเก่า ลมพัดเอาฝุ่นปลิวว่อน เสียงชีวิตในตรอกเงียบสงัด เหมือนโลกทั้งโลกหยุดหมุนเพื่อให้เขาได้เผชิญความจริง เขาหันกลับไปมองทางที่เธอจากไป เงาร่างเธอค่อยๆเลือนหาย ความเงียบกลับเข้ามาครอบงำ แต่ครั้งนี้ไม่ได้เป็นความเจ็บปวดเพียงอย่างเดียว เขาค่อยๆสูดลมหายใจลึก ยอมรับความล้มเหลว และความจริงที่ไม่อาจเปลี่ยนได้ หัวใจยังเจ็บ แต่ความเจ็บปวดทำให้เขาเข้มแข็งขึ้น มือของเขาสัมผัสเศษโลหะเย็น ราวกับกำลังยืนยันว่าชีวิตยังดำเนินต่อ เขาเริ่มก้าวออกจากตรอกนั้น ทิ้งความฝันที่ล้มเหลวไว้เบื้องหลัง แสงแดดสาดส่องลงมากระทบใบหน้า อบอุ่นและสดใส เป็นสัญญาณของวันใหม่ และเขารู้ว่า แม้ความรักจะสูญไป แต่ชีวิตยังคงต้องก้าวเดินต่อไป ด้วยหัวใจที่เรียนรู้และเข้มแข็งขึ้น